สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวเจไม่จำเจ by sopa เราจะมานำเสนอ ผัดมะเขือยาว ใส่เต้าเจี้ยว ใส่หมูสามชั้น เป็นอาหารพื้นๆเนาะ แต่ว่า เราจะ ย่างอย่างไรให้ลำ สิ่งแรกก่อน เราจะเอาหมูสามชั้นลงไปก่อน ไข่บะหมี่หมูสามชั้นใส่อันนั้นได้กันนะเจ้าเนอะใส่เต้าหู้ หรือว่า ใส่เห็ดนางฟ้าแต่ได้นะเจ้า ต่อไป เอาต่อด้วย มะเขือยาว เราหั่นไว้ละ เราเอาน้ำใส่น้อยให้มันคลุกคลิกคลุกคลิก ผัดทุกชนิดคือใช้ไฟแห้งเนาะไฟปานกลาง มันนี้ใช้ไฟอ่อน เนี่ยกับข้าวให้ใช้ไฟแห้ง ไฟปานกลาง ปานกลางค่อนไปทางแห้ง เพราะว่าเวลาทำแล้วมันจะ สุกทีเดียว ถ้าเวลาทอด ทอดให้ใช้ไฟปานกลาง หรือว่าค่อนไปทางอ่อนๆ เวลาบาง ทอดของบางอย่างบางทีอาจจะ ซุกข้างในบ่ถึงเนาะ ก็ต้องใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางปานกลาง ก็ต้องดูของตัวด้วยว่าเขาย่างอย่างนะเจ้าเนาะ โอเค ใครชอบเผ็ดก็สามารถเอาพริกขี้หนูซอยใส่ลงได้นะเจ้า แต่ช่วงนี้ลดเผ็ดหน่อยก็ดี เพราะว่าสุขภาพบางที กินเผ็ดจัด เค็มจัด หวานจัด ก็จะย่างให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บได้นะเจ้า โอเค เอามาใส่เต้าเจี้ยวเลยนะคะ เต้าเจี้ยวนี่หาเอาแต่เม็ดเนาะ หามาต้อนน้ำเลย ถ้าเอาน้ำมันจะเค็ม เฉพาะเม็ดก็เค็มอยู่ละ เอาเลือกเอาแต่น้ำเจ้า เออ เอาเลือกเอาแต่เม็ด เอาบ่เอาน้ำ เดี๋ยวน้ำที่อยู่ในเม็ดมันก็จะออกมาเอง แล้ว ตามด้วยซอสเห็ดหอม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย กินยังไงก็ได้ให้เจอรสชาติมันได้พอดีพอดีเนาะ บ่ให้เค็มไป หวานไป ให้รสชาติพอดี โอเค มะเขือเนี่ยมาตันซุกเตื้อ แต่ว่าน้ำแห้งเราก็ขอเติมน้ำอีกนิดนึง เอาละ ขั้นตอนสุดท้ายของการ ผัดมะเขือยาวให้อร่อย ก็ต้องมีใบโหระพา ใส่ลงไปเลยค่ะใบโหระพา แล้วแต่ความชอบ ใครชอบกินนะ ชอบความหอมก็ใส่เยอะๆ แต่ว่า ใบโหระพานี่มีสรรพคุณเนาะขับลม โอเค เอาปิดแก๊สได้เลยเจ้าตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เจอกันบนจานนะคะ อ่าหน้าตาของผัดมะเขือยาวก็จะมาประมาณนี้ โอเคฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องครัวเจไม่จำเจ by sopa ตัวนะเจ้าสวัสดีค่ะ